ในกรณีที่ฟิวส์ขาดเราสามารถสร้างวงจรแจ้งเตือนฟิวส์ขาดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะทดลองและอธิบายหลักการให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่คือวงจรซึ่งมีฟิวส์ต่อกับโหลดใช้งาน ซึ่งฟิวส์นี้เราสามารถต่อฝั่งขั้วบวกหรือฝั่งขั้วลบของโหลดก็ได้นะครับคุณผู้ชม มันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยครับ และถ้าผมป้อนแรงดันให้กับโหลดใช้งาน ในขณะนี้โหลดก็ยังไม่สามารถทำงานได้ครับ เนื่องจากเราไม่มีฟิวส์ครับคุณผู้ชม หรือที่เราเรียกกันว่ากระแสไม่ครบวงจร จึงไม่ทำงานครับ และถ้าเรานำฟิวส์มาใส่ให้กับมันทำให้กระแสครบวงจรโหลดก็จะทำงานทันทีครับคุณผู้ชม ฟิวส์ส่วนใหญ่จะถูกติดตั้งในที่ที่เราไม่สามารถมองเห็นจากข้างนอกได้ครับ เราจึงต้องสร้างวงจรแจ้งเตือนกรณีฟิวส์ขาดครับคุณผู้ชมที่เห็นไปเมื่อสักครู่ คือการใช้ฟิวส์เป็นทางผ่านกระแสให้กับโหลด และการแจ้งเตือนฟิวส์ขาดสามารถทำได้ด้วยอุปกรณ์ 2 อย่างนี้ครับ ตัวต้านทาน 1K ต่อเข้าขาบวกของ LED แล้วนำมาต่อคร่อมที่ฟิวส์เลยครับ ใส่ฟิวส์กลับเข้าไปเหมือนเดิม และทำการจ่ายกระแสให้กับโหลดเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม โหลดก็จะทำงานปกติครับ และถ้าฟิวส์มีการเสียหายหรือขาดขึ้นมา LED ดวงนี้ก็จะสว่างเป็นการแจ้งเตือนครับคุณผู้ชม สงสัยไหมครับคุณผู้ชมว่าการต่อแบบนี้ทำไม LED ไม่ติดตลอด งั้นเรามาเจาะลึกกันไปอีกนะครับ วงจรที่ทำงานปกติจะจ่ายกระแสผ่านฟิวส์เนื่องจากฟิวส์ไม่มีความต้านทานครับ กระแสจะเลือกทางที่สะดวกกว่าในการวิ่ง ส่งผลให้ LED ไม่ทำงานในขณะที่ฟิวส์ยังไม่ขาด เพราะเส้นทางกระแสของหลอด LED จะมีความต้านทาน 1K อยู่ครับ และถ้าเมื่อใดที่เกิดฟิวส์ขาดขึ้นมา มันก็จะใช้โหลดเป็นทางผ่านของกระแส เพื่อไปหาหลอด LED นั่นเองล่ะครับ ถ้าเข้าใจกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณผู้ชม